รีสอร์ทสกีแล้วเราจะเข้าเมืองซัปโปโร
ดูดูมันยืนสองขา โอ้ดูดูมันขอ
จะไปเที่ยวไหนคะวันนี้
หาเบอร์ใหญ่
หาบอลแลนไม่ใช่ Modern Aquarium
ยักษ์เลยตัวนี้
ถึงแล้ว
Hiroi Koibito Factory.
เดมี่น้องขอกินหน่อย น้องขอกินหน่อย เดมี่ดูแม่ดูแม่ดูมันเดินวนมาทางนี้
ป่วยมาสองวันไม่ได้สกีวันนี้เลยปล่อยทุกคนเข้าไปในเมืองก่อนแล้วพวกเรามาสกีต่อครึ่งวัน
ออกจากรีสอร์ทสกีแล้วเราจะเข้าเมืองซัปโปโร
ดูดูมันยืนสองขา โอ้ดูดูมันขอ
จะไปเที่ยวไหนคะวันนี้
หาเบอร์ใหญ่
หาบอลแลนไม่ใช่ Modern Aquarium
ยักษ์เลยตัวนี้
ถึงแล้ว
Hiroi Koibito Factory.
เดมี่น้องขอกินหน่อย น้องขอกินหน่อย เดมี่ดูแม่ดูแม่ดูมันเดินวนมาทางนี้
ป่วยมาสองวันไม่ได้สกีวันนี้เลยปล่อยทุกคนเข้าไปในเมืองก่อนแล้วพวกเรามา